กับผมนักเรียนนายร้อย suttawee somsaard ชั้นปีที่หนึ่งตอนกไก่หนึ่งเลขที่ยี่สิบสองครับ
ไทยหนึ่งเตรียมตัว
เตรียมตัวปฏิบัติ
ท่าที่สองรวมพล
รวมพลปฏิบัติ
ท่าที่สามข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง
ข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยังปฏิบัติ
ท่าที่สี่ไปข้างหน้าตามข้าพเจ้า
ไปข้างหน้าตามข้าพเจ้าปฏิบัติ
ท่าที่ห้ามาหาข้าพเจ้า
มาหาข้าพเจ้าปฏิบัติ
ท่าที่หกหยุดหยุดพัก
หยุดหยุดพักปฏิบัติ
ท่าที่เจ็ดลูกขบวนหมู่แถวตอน
ขบวนหมู่แถวตอนปฏิบัติ
ท่าที่แปดกระจายกำลัง
กระจายกำลัง
ท่าที่เก้าถูกโจมตีทางอากาศ
ถูกโจมตีทางอากาศปฏิบัติ
ท่าที่สิบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ข้าพเจ้าไม่เข้าใจปฏิบัติ
ท่าที่สิบเอ็ดไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไร
ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไร
ท่าที่สิบสองเพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็วปฏิบัติ
ท่าที่สิบสาม เริ่มยิง
เริ่มยิง รถ
ท่าที่สิบสี่ หยุดยิง
หยุดยิง ปฏิบัติ
ท่าที่สิบห้า เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ ซ้าย ขวา
ท่าที่สิบหก เตรียมปฏิบัติการ
เตรียมปฏิบัติการ ปฏิบัติ
ท่าที่สิบเจ็ด ติดดาบ
ติดดาบปฏิบัติ
ท่าที่สิบแปด คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา
คุ้มครองการลุกฝ่ายเราปฏิบัติ
ท่าที่สิบเก้า เลิกปฏิบัติการ
เลิกปฏิบัติการปฏิบัติ
ท่าที่ยี่สิบ สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์
สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ปฏิบัติ
ท่าที่ยี่สิบเอ็ด ตรวจพบข้าศึก
ตรวจพบข้าศึก ปฏิบัติ